สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นในคลิปเรื่องของการแปลงไฟล์นะคะจาก PDF นะคะมาเป็นตัวไฟล์ DXF นะคะเป็นนามสกุล DXF ก็คือเป็นนามสกุลกลางของไฟล์ CAD นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปลั๊กอินนะคะที่อยู่ในส่วนของตัวโปรแกรม GstarCAD นั่นเองนะคะวิธีการแปลงไฟล์นะคะเราก็จะใช้ PDF ตัวนี้นะคะในการแปลงออกมาเป็นตัวไฟล์ DXF หรือว่าไฟล์ CAD นั่นเองนะคะในส่วนของการแปลงไฟล์นะคะจะอยู่ในส่วนของเมนู Expand นะคะของโปรแกรม GstarCAD นั่นเองนะคะพอเข้าไปในส่วนของเมนู Expand แล้วนะคะตัวนี้จะมีชื่อว่า PDF to DXF นะคะก็คือให้เราคลิกเข้าไปในส่วนของตัวปลั๊กอินตัวนี้นะคะจากนั้นเรากด add นะคะก็คือเลือก add ในส่วนของไฟล์ PDF นั่นเองนะคะจากนั้นกด open นะคะแล้วก็ output นะคะแปลงไฟล์แล้วเราจะนำมาไว้ที่ไหนนะคะเราอาจจะนำมาไว้ในส่วนของตัวหน้า desktop ก็ได้นะคะกดโอเคนะคะจากนั้นกดปุ่ม start นะคะเครื่องหมายติ๊กถูกออกแสดงว่าตัวไฟล์ PDF ตัวนี้ถูกแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการดึงไฟล์มาใช้งานนะคะให้เราไปกดที่ Open นะคะจากนั้นไปในส่วนของหน้า Desktop นะคะแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น DXF นั่นเองแต่ถ้าเราอยู่ในหน้า Desktop แล้วนะคะสามารถดับเบิลคลิกไฟล์เกิดเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ Output ที่ได้มานะคะในส่วนของไฟล์ตัวนี้นะคะก็คือเส้นนะคะยังเป็นเส้นอยู่นะคะก็เป็นเส้นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ในส่วนของตัววงกลมนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมปกตินะคะเส้นก็คือเส้นปกตินะคะ polyline ก็เป็น polyline เหมือนเดิมนะคะนอกนั้นถูกระเบิดออกนะคะก็ line hatch นะคะก็จะเป็นกลับกลายมาเป็นเส้นลายเนาะตัวฟอนต์พวกนี้นะคะก็เป็นฟอนต์ลายปกตินั่นเองนะคะบางทีหลายๆท่านนะคะเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเวลาแปลงไฟล์แล้วเนี่ยตัว PDF to DXF ตัวนี้ไม่ทำงานนะคะนั่นหมายความว่าเราสามารถเช็คดูได้นะคะว่าชื่อไฟล์ของเราเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะบางไฟล์อาจจะมีการแปลงไม่ได้นะคะวิธีการเเราปรับเปลี่ยนวิธีการตรงนี้ได้นะคะให้เราไปเปลี่ยนตรง Control Panel นะคะจากนั้นนะคะให้เราเลือกอที่ภาษาของตัว Windows นะคะ แล้วก็เปลี่ยน format ทั้งหมดนะคะ ให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะไฟล์งานตัวนี้เราก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็แปลงออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นชื่อไฟล์งานเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลงออกมาด้วยโปรแกรม PDF ได้เลยนะคะ